Overwatch สอง เปิดเล่นฟรีในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้แบบ Early Access หน้าตามันจะเป็นยังไง ร้านค้าในเกมเป็นแบบไหน แล้ว Battle Pass เนี่ยของอะไรเด็ดๆบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันแบบละเอียดละเอียดในคลิปนี้เลยครับ ก่อนที่จะอธิบายกันนะครับ ขอแจ้งก่อนเลยนะว่าหน้าตาที่เห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับ จะเป็นตัวที่เขาเอามาให้เราดูก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างหน้าตาอย่างนี้ระบบอย่างนี้นะครับ อาจจะมีบางส่วนที่ถูกล็อก หรืออาจจะมีบางส่วนที่แบบยังไม่แสดงผลนะครับ ในวันจริงก็จะมีตามปกติเล่นได้ตามปกติ เปิดให้บริการตามปกติเลยนะครับ คราวนี้เรามาเจาะรายละเอียดในแต่ละส่วนเลยว่าหน้าตาตัวเกมตอนนี้ระบบตอนนี้มีอะไรเปิดบ้างนะครับ มากันที่ Play ก่อนเลย Play นะครับจะแบ่งโหมดมาเป็นอย่างนี้ครับ มี Unranked มี Competitive นะครับ มี Arcade Custom Game แล้วก็ Training นะครับ มาที่ Unranked ก่อนเลย Unranked เนี่ยนะอย่างที่เห็นนะครับ จะล็อกไว้อยู่นะ วันจริงเนี่ยเล่นได้เลยนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น Quick Play Low Queue แบบล็อกตำแหน่ง Quick Play Open Queue แบบไม่ล็อกตำแหน่ง Mystery Hero แล้วก็ Deathmatch ก็จะมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นั่นคือ Unranked ส่วน Competitive นะครับก็จะมีการแบ่งเป็น Competitive Play Low Queue แล้วก็ Competitive Play Open Queue สอง อย่างนี้เหมือนเดิมตามปกติ แต่ทีนี้สิ่งที่ไม่ปกติสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเขาจะไม่ใช้ Skill Rating นะครับ Skill Rating คืออะไรตัวเลข สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ก็จะเป็นตัวเลข เอส อาร์ แหละเขาจะไม่ใช้แล้วครับ ซึ่งเขาจะใช้ Skill Tier เราจะมาย้ำรายละเอียดแบบชัดๆอีกทีหนึ่ง และก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยเนาะว่าเงื่อนไขเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ คราวนี้เนี่ย Skill Tier คืออะไร Skill Tier คือ Bronze Silver Gold Platinum Diamond Master Grandmaster Top ห้าร้อย คราวนี้ตัว Skill Tier เนี่ยก็จะมี ห้า ขั้นด้วยกันหรือ ห้า Division ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียงกันไปนะครับ เลข ห้า คือต่ำสุด เลข หนึ่ง คือสูงสุดนะครับ Skill Tier แล้วก็ขั้นหรือ Division เนี่ยนะครับจะมีการปรับหลังจากเล่นชนะ เจ็ด ตา หรือแพ้เสมอ ยี่สิบ ตานะครับ ก็จะมีการปรับ Division กันไป ปรับ Skill Tier กันไป ขึ้นขึ้นลงลงตัว Competitive Play นะครับ จะมีระยะเวลาของซีซั่นเนี่ยเท่ากันกับ Battle Pass เลยคือ เก้า สัปดาห์นะครับ ทีนี้เงื่อนไขของการรวมกลุ่มกันนะครับ การจับปาร์ตี้กันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง Bronze Silver Gold Platinum Diamond นะครับ สามารถรวมกลุ่มกันได้ไม่ต่ำไม่สูงกว่า สอง Skill Tier Master ครับ สามารถรวมกลุ่มได้โดยไม่สูงไม่ต่ำกว่า หนึ่ง Skill Tier และ Grandmaster ครับ สามารถรวมกลุ่มได้โดยไม่สูงไม่ต่ำกว่า สาม ขั้น อย่าสับสนนะครับ ระหว่าง Skill Tier และขั้นนะ เงื่อนไขเพิ่มเติมของ Grandmaster นะครับ จะเข้าไปเล่นได้แค่คนเดียว หรือรวมกลุ่มได้แค่ สอง คนเท่านั้น ที่ไม่สูงไม่ต่ำกว่า สาม ขั้นนะครับ ไปกันต่อที่ Custom Game นะครับ หน้าตาของ Custom Game มีการเปลี่ยนแปลงไปเห็นแผนที่ชัดขึ้นแล้ว โอ้ my god นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อห้องได้ตรงนี้เลย เหมือนเดิมตามปกตินะ Spectator คนที่เข้ามาส่องก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับเนี่ย อยู่ตรงนี้เลยนะ พึบ อ๋อ Setting เหมือนเดิมตามปกติครับ ไม่ได้มีอะไรแปลกแตกต่างเท่าไหร่ แต่ว่าตัวโหมดเนี่ย ย้ำอีกทีนึงว่าโหมด Assault หรือ ทู ซี พี เนี่ยจะมาอยู่ใน Custom Game อย่างเดียวนะครับ ตัว map ฮานามุระ โอซากายะ อะไรเงี้ย จะมาอยู่ในนี้ ซึ่งเขาปรับปรุงอยู่นะครับ ถ้าใครคิดถึงหรืออยากเล่นก็มาเล่นได้ในนี้ Custom Game ทีนี้ตัวเพิ่ม เอ ไอ เข้ามาเนี่ย ปกติแล้วจะ add เอ ไอ กันแบบนี้ใช่ไหมครับ ปึ๊บ ก็จะมีฮีโร่ที่ล็อกมาแบบว่าต้องเป็นตัวนี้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  ตอนนี้มีแบบนี้ให้เลือกด้วยนะครับ ก็คือ Recommend Role เอ ไอ พอเข้าไปเล่นในเกมเนี่ยนะครับ ตัวบอทเนี่ยมันก็จะเลือกฮีโร่มาในตอนเริ่มต้นนะครับ หรือบางทีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนตัวมาเล่นใหม่ด้วยนะ ซึ่งแบบโอ้ น่าทึ่งมากนะครับ ก็ลองดูกันได้นะ และที่สำคัญเลยในการเลือกความยากของบอทมีทั้งหมด แปด ระดับด้วยกัน มียัน Aimbot ลองไปดูกันได้ว่ามันแม่นแค่ไหน มันโหยมันโหดแค่ไหนนะครับ ลองไปดูกันได้ ลองไปดูกันได้ว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง ลองไปดูกันได้ครับ ถัดไปเป็นเรื่องของฮีโร่หรือ Hero Gallery นะครับ หน้าตาก็จะแบ่งประมาณนี้เลย ปกติเนี่ยในตัววันหนึ่งนะครับ จะเรียงมาเป็นตับเลยเรื่อยๆตามตัวอักษร ตอนนี้แบ่งนะครับว่าเป็น tank damage support ดูง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูของข้างในบ้างจะเป็นอย่างไร ทุกๆอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมครับ แม้กระทั่งอาวุธทองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ อ่า มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ คือ collectible ก็คือจะมี souvenir แล้วก็ weapon charm souvenir ของที่ระลึกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือน emote ครับ แต่ถือของแบบนี้ อ่า ก็จะมีให้ซื้อด้วย แล้วก็จะมีจาก Battle Pass ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะ อ่ะ ต่อมาเป็นที่ห้อยปืนนะครับ มีคนสงสัยว่าถ้าคนไม่ได้ถือปืนน่ะ มันจะเอาไปห้อยตรงไหนนะครับ คำตอบคือห้อยตามมืออย่างเงี้ยครับ เนาะ คนที่ไม่ คนที่แบบใช้มือเป็นหลักอะไรเงี้ย มันก็จะแบบมีถุงมือ จริงๆ จริงๆเนี่ย แล้วมันก็ปักมาเป็นก้านแบบเนี้ยครับ <laughs> ตรงๆอย่างนี้เลยนะ เออ นี่คือเป็นประมาณนี้ครับ คือห้อยให้มันตรงเตงมือตัวเองทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วคือมันต้องหาที่ลงแบบนี้ครับ ตามนี้เลยนะ เออ หลายคนสงสัยนะครับ ก็ให้คำตอบแล้วในคลิปนี้ แล้วก็ตัวอาวุธทองนะครับ ยังมีขายอยู่เหมือนเดิม นี่ ของตัวคิริโกะนะครับ ทีนี้การซื้อของอะไรต่างๆเนี่ย มีเรื่องของเหรียญใช่ไหมครับ เหรียญเนี่ย มีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกัน คือสกุลเงินใหม่นะครับ Overwatch Coin Legacy Credit หรือเครดิตเก่าจาก Overwatch หนึ่ง Competitive แต้มม่วง ตอนนี้เป็นแต้มแดงแล้ว เห็นไหมครับ เป็นสีแดงแล้ว แล้วก็ตัว League Token นะครับ จากการรับชม Overwatch League หรือกิจกรรมของทางลีก ตัวเหรียญเครดิตนะครับ ยังสามารถใช้ได้อยู่ใน Hero Gallery เท่านั้นนะครับ ก็เวลาเราจะปลดล็อกซื้ออะไรเนี่ย ก็เลือกได้ว่าเราจะใช้เครดิต หรือเราจะใช้ coin ตัวเครดิตนี้นะครับ ไม่สามารถหาเพิ่มอะไรได้จากช่องทางไหนได้แล้ว มีเพียงต้องเติมซื้อจาก Overwatch Coin เท่านั้น คราวนี้มาดูกันที่ร้านค้าในเกมบ้างขายอะไรบ้างนะ หน้าตาที่เห็นอยู่นี้นะครับ ยังเป็นหน้าตาที่เป็นพรีวิวนะ หรือแบบเขาเอามาให้ดูก่อนว่าหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะ ตามที่เขาเขียนโปรโมทเนี่ยเขาเขียนโปรโมทไว้ว่าชุด bundle item รายสัปดาห์ โอ้โห รายสัปดาห์นี้คือมันจะขายกันพึบพับขนาดไหนเนี่ย ต้องไปดูกันนะครับ แต่ที่แน่ๆที่เราเห็นสังเกตเห็นเลยคือมันจะแนะนำมาแบบว่านี่เราขาย Battle Pass season หนึ่งนะ ตอนนี้ Watch Point Pack ก็มีขายนะ ซื้อได้เลยนะ แล้วซื้อปุ๊บได้ สองพัน Overwatch Coin นะ แล้วก็มี Starter Pack มาขายเพิ่มนะครับ ด้วย skin คีเนียนหรือ Lion เอ้ย skin ของ Doomfist นะครับ ก็ลองดูว่าจะซื้อเพิ่มหรือเปล่าในราคา สี่จุดเก้าเก้า แถมบวก ห้าร้อย เหรียญ Overwatch Coin เออ ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะซื้อหรือเปล่า แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เป็น just for you อ้าว ไหนบอกว่าไม่ขายของ skin เทศกาลเก่าไง ทำไมอ่ะ ยังมีอยู่เลยเนี่ยนะครับ ไม่ขายก็จริงนะ แต่คือไม่ขายแบบเหรียญเครดิตอะ ขายด้วย Overwatch Coin คือต้องเติมซื้อ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นผู้เล่นเดิมที่เก็บของไม่ครบ หรือผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเก็บของนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณเติมตังค์ก็ต้องซื้อนะครับ นี่คือความต่างไม่รู้นะ ลองไปดูในเกมนะครับว่าเขาขายอะไรบ้างนะนะครับ ต่อมาเป็น seasonal ครับ เป็นตามฤดูกาลนั่นแหละ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีแพ็คของฮีโร่ใหม่มาด้วย ว่าเอ้ย อยากปลดล็อกของเนี่ย ปลดล็อกในราคาที่ถูกกว่านะ ปกติ สองพันเก้าร้อย เหลือแค่ สองพัน เอง ก็จะปลดล็อกในของประมาณนี้ทั้งหมดเลยนี่นะครับ ในราคาที่ถูกกว่านะ ลองไปเช็คๆดูกันได้ครับ คิริโก junker queen sojourn แล้วก็อันสุดท้ายครับเป็น Overwatch League นะ นี่หุ้ยเราเห็นแล้วว่ามันเป็น Clockwork Clockwork คือ skin ประจำเขาดาวครับ แต่ขาย สามร้อย โทเค็น เฮ้ย ทำไมมันแพงขึ้น มี Lion Luchador แล้วก็ Tiger Luchador นะครับ skin remix สีแชมป์ประจำ stage ของ Kick Off Clash นั่นเองนะอ่ะมาดู Clockwork นี่คือ skin เขาดาวครับนะครับ สนใจเปล่าสนใจเปล่า ซื้อได้นะครับ ซื้อได้นะ ราคา สามร้อย จริงเปล่าไม่รู้นะ นี่คือเขาพรีวิวมา สามร้อย นะ โอ้ยมันมันแพงขึ้นเฉยเลยอะ <laughs> นะครับ แล้วก็มีแบบ bundle ให้ซื้อนะ เออ ซื้อได้เป็นชุดทีเดียว สี่ ตัวครบนะครับ ตามนั้น แล้วก็มี skin league ปกติมากมายเหมือนเดิมนะครับ ตามนี้เลย ไปต่อกันที่ Career Profile นะครับ Career Profile เนี่ยหน้าตาก็จะยังเหมือนเดิมตามปกติ แต่ว่าก็มีการปรับหน้าตาให้อ่านง่ายขึ้นอย่างเช่นเวลาชั่วโมงการเล่นรวมเนี่ยนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ชั่วโมงเนี่ย แต่อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ เห็นเลข ยี่สิบสาม สีทองตรงนั้นไหมครับ นั่นคือเลเวลจาก Overwatch หนึ่งนะครับ Overwatch สองเนี่ยบอกไว้แล้วว่าจะมีการตัดระบบเลเวลทิ้งไปเลยนะครับ ซึ่งจะไม่มีระบบเลเวลอะไรแล้ว ตรงนี้ก็จะไม่ปล่อยให้ทิ้งเสียดายไปนะครับ ตัวเลขเลเวลตรงนี้จะเป็นตัว emblem แสดงผลว่าเราเคยเล่น Overwatch หนึ่งมาก่อนแล้วจริงๆนะครับ สถิติก็ดูได้เหมือนเดิมครับว่าเรามีชนะเล่นค่าช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง เลือกฮีโร่ดูโหมดอะไรต่างๆดูได้หมดนะครับ สถิติทุกๆอย่างก็จะมีการเน้นให้เห็นชัดขึ้นว่าตัวละครนี้เนี่ยเราทำอะไรไปแบบขนาดไหนแล้วบ้าง สามารถวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองครับว่าเราทำได้ดีขนาดไหนบ้าง แล้วก็ประวัติการเล่นนะครับ มีไฮไลท์เหมือนเดิมตามปกติมี replay นะครับ ที่แบ่งชัดเจนว่าอันไหนปักหมุดไว้นะครับเนี่ยสมมติปักหมุดอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมาอยู่ในปักหมุดตรงนี้ แล้วก็ตาที่เล่นไปล่าสุด แล้วก็มี replay ที่นำเข้าเข้ามาจากคนอื่น แล้วก็มีส่วนที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ คือ game report ตรงนี้จะไม่เห็นแสดงผลเนาะ เพราะว่าผมเล่นใน custom game นะครับ ต้องเล่นในโหมดทั่วๆไปปกตินะ ก็จะมีสถิติที่เราเล่นในเกมนั้นๆว่ามีอะไรยังไงบ้างนะ ก็ลองไปดูกันในเกมได้นะครับ ว่าหน้าตาลักษณะของมันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็น่าเสียดายที่ผมไม่เห็นในตรงนี้นะ ก็ลองไปดูกันเองในเกมนะครับ Achievement ต่างๆ ความสำเร็จต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบเหมือนเดิม แล้วก็มีฮีโร่ใหม่ด้วย Junker Queen อะไรเงี้ย ก็ยังสามารถทำ Achievement ได้อยู่ตามปกติเลย ไม่หายไปไหนนะครับ Customization ครับ แน่นอนเราคุ้นเคยกับ Player Icon อยู่แล้วนะ ตามปกตินะ แล้วก็มีอันใหม่ขึ้นมาคือ Name Card ก็คือเป็นพื้นหลังของ Career Profile เรานี่แหละ แล้วก็เป็นส่วนของมุมขวาบนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ไปแสดงผลในตอนที่เราเล่น rank ด้วยนะ ว่าแบบรายชื่อการ์ดแนะนำคนที่เข้ามาเล่นเนี่ย คือใครบ้างเงี้ย มันก็จะขึ้นพื้นหลังให้ด้วยนะ ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเปล่านะ ลองไปดูในเกมนะครับ แล้วก็มี Player Title นะ ฉายาต่างๆนะครับ สามารถตั้งได้ในนี้เลย คราวนี้เรามาดู Battle Pass กันบ้างนะครับ ว่ามีของอะไรยังไงบ้าง หน้าตา Battle Pass ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ใครที่ปลดล็อกพรีเมียมเนี่ย รับไปเลยคิริโกะ skin D.Va เน่เน่เน่แอบมาให้ดู skin D.Va นะ ว่าแบบมีความพิเศษยังไงกับ skin อี ดี เอ็ม เฮ้ย บินก็มีเพลงด้วยเว้ย หรือไม่ก็กด missile เนี่ยก็มีก็มีเสียงแบบตึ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 บนะ เห็นปะได้ยินปะ ulti อะโอ้โห skin นี้ บอกเลย legendary ที่แปลกพิลึกกว่าคนอื่นเขา โอ้โห ซื้อพรีเมียมเถอะครับทุกคน ตัวห้อยปืนแล้วก็ เอ็กซ์ พี Boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ตัว skin ต่างๆนะ ก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ แล้วก็ แปดสิบ skin mythic อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ง่ายๆ skin ทุกๆอย่างก็จะอยู่ที่ทุกๆ สิบ เวลนั่นเอง ขออนุญาตเรียกเป็นเวลเนาะ เลเวลอะไรต่างๆนี้ใช่ไหม ปกติเขาต้องเรียกว่า tier นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าเลเวลนะครับ ก็จะมี Play Icon พื้นหลัง name card อ่ะ มี Voice Line มี Emote มี Victory Pose นะครับ มี Highlight Intro มีสเปรย์ มี Souvenir อะไรเงี้ยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะ พูดถึงเรื่อง skin แล้ว เรื่อง mythic เนี่ยนะครับ ก็มีคนสงสัยว่าโหยพี่มันแต่งได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่แต่งได้ในชุดประมาณนี้ คือรวมๆแล้วเนี่ยผมนับแล้วมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าๆนะครับ ห้าสิบ กว่าสไตล์เลยนะ ก็แต่งอย่างเงี้ยครับ อยากได้สไตล์ไหนก็เซตได้เองเลยนะครับ ตามชุดที่มีมาให้นะ เนี่ย หรือ random เอาว่าแบบเอ้ย random ดูแล้วมันดูสวยเนาะ ก็เอาอย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ตามนี้ นะ อ่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นมาแล้วแบบใกล้จะถึงแล้วอ่ะแต่แบบเวลาเล่นไม่มีแล้วอ่ะ เราอยากได้มากเลยของไอเทมชิ้นนั้นที่แบบเลเวลยังไม่ถึงสักทีนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับในราคาเลเวลละสองร้อย นะครับถ้าจะหมดหมดเลยเนี่ยนะครับคือมูลค่ารวมเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย สี่พัน กว่าบาทนะครับจะเอาอย่างนั้นจริงเหรอ อ่ะโอ้โหของแบบแปดสิบสองชิ้นนะครับ สี่พัน กว่าบาทเอาเป็นว่าอย่าพึ่งละกันนะครับเดี๋ยวมีข้อเสนออย่างหนึ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องซื้อหรอก มันมีอย่างหนึ่งคือเรื่องของภารกิจ challenge นะครับรายวันมีให้คุณทำทุกๆวันนะครับเพียงแค่คุณ ทำครบสาม ภารกิจก็ได้ไปเลย เก้าพัน เอ็กซ์ พี ไม่ต้องไปลำบากซื้อมากหรอกก็เล่นทุกวันชนะทุกวันเล่นให้ครบสามเกมทุกวันอ่าแล้วก็มีเล่นหนึ่งเกมในแรงค์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ทำโอ้ยภารกิจง่ายมากครับไม่ได้ยากเลยแล้วก็ภารกิจรายสัปดาห์นะครับก็มีให้ได้ปลดล็อกอีกต่างหากรวมถึงได้ Overwatch Coin ด้วยทั้งหมดในตลอดซีซั่นนี้นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ coin เลยนะแล้วก็มีซีซั่นนะครับอ่าภารกิจประจำซีซั่นก็จะมีให้ปลดล็อกอีกต่างหากด้วยนะ นี่ ต่อมาก็จะมี Competitive เนาะก็ปลดล็อกแต้มแดงหรือแต้มม่วงนั่นแหละนะครับ มี title ให้ปลดล็อกด้วย จบที่ Platinum จบที่ Silver จบที่ Gold จบที่ Bronze จบที่ Diamond Master อ่าจบที่ Diamond Master ก็จะมี title เพิ่มขึ้นมาด้วยแล้วก็ได้แต้มแดงที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะชนะสองร้อยห้าสิบชนะเจ็ดร้อยห้าสิบชนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเนี้ยก็ได้ title ไปคือมันน่าจะนับทบสะสมอ่ะคืองี้ชนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เกมในภายในแบบประมาณเก้าสัปดาห์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับยังไงภารกิจนี้ก็อยู่ยาวอยู่แล้วผมว่านะ ไม่รู้เหมือนกันลองดูนะครับแล้วก็ภารกิจที่มีอยู่ยาวๆเลยนะครับมีให้ปลดล็อกเพื่อเอา Battle Pass เอ็กซ์ พี ด้วยมี Player Icon ให้ปลดล็อกด้วยมี title ให้ใส่ ประมาณนี้แล้วก็ภารกิจฮีโร่นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนที่ผู้เล่นใหม่นะครับที่จะปลดล็อกฮีโร่ให้ครบสามสองเนาะก็ลองไปดูในเกมเองกันได้เลยนะทิ้งท้ายอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนของตัว option มาใหม่เนาะนี่จัดหมวดหมู่อะไรให้รู้สึกว่ามันแบ่งชัดเจนมากขึ้นนะครับเป็นวิดีโอกราฟิกคุณภาพ detail อะไรอย่างนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เสียง control ก็ลองไปดูกันได้นะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ โอ สอง ที่เราเอามาให้ดูนะครับอยากไปสัมผัสด้วยตัวเองไหม รอเล่นได้เลยครับวันที่ห้าตุลาคมนี้ส่วน พี วี อี ยังไม่มานะครับมา สองพันยี่สิบสาม นี้รอติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทางของ Overwatch Thailand ครับอย่าลืมเข้ามาคุยกันใน Discord เข้ามาหาเพื่อนกันใน Discord ถ้ามีข้อสงสัยก็คุยกันใน Discord โอ ดับเบิลยู ที เอช ดอท เอ็ม อี สแลช ดิสคอร์ด นะครับฝากติดตามทุกช่องทางด้วยครับ Facebook Twitter Discord แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ของเรา Overwatch Thailand